สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ SuchiRa 634 Tarot นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นคลิปเขาส่องคุณไหมนะคะส่องแล้วเขารู้สึกยังไงนะคะเขาอาจจะนิ่งอาจจะเงียบอาจจะไม่ได้คุยกันหรือว่า no contact ก็ได้นะคะมาดูกันดีกว่าว่าเขาส่องคุณไหมส่องแล้วเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะคะ ส่องแล้วอยากกลับมาไหมประมาณนั้นนะดูพลังงานคุณก่อนคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ พลังงานของคุณเป็น Two of Cups นะคะความปรารถนาของคุณหรือคุณมาถามถึงคนรักของคุณหรือเปล่านะคะแต่ไพ่ขึ้นมา Two of Cups นี่คือคนมีความรักนะคนที่มีคนรักนะคะ ขอดูพลังงานคุณอีกค่ะ คุณมีพลังงานของความเป็น Two of Cups นะคะ คนที่รักจริง รักแท้นะคะ รักแบบให้ทั้งใจให้เท่าเทียมกันนั่นแหละนะก็อยากได้ความรักกลับคืนมาด้วยนะคะแต่สิ่งที่เผชิญอยู่เนี่ยอาจจะเป็นความรักแบบเพื่อนหรือเปล่านะคะมันก็เลยทำให้คนรู้สึกว่า ต้องตัดสินใจแล้วแหละเนาะ มองหาความรักใหม่นะคะ ลองหาความรักที่เป็นคนของตัวเองจริงๆดูซิอะไรประมาณนั้นนะคะเพื่อที่จะให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น หรือมีคนเข้าหาคุณอยู่ช่วงนี้ก็ได้นะคะ มีคนแข่งขันมีคนแข่งแย่งกันเพื่อคุณน่ะ หรือเข้ามาคุยกับคุณค่อนข้างเยอะในช่วงนี้ก็ได้นะคะคุณอาจจะเข้าไปในแอป dating หรือว่าเข้าไปคุยกับคนอื่นๆในโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยมันก็เลยมีเหมือนกับได้รับความสนใจอ่ะแล้วคุณเองก็เหมือนกับถูกคนอื่นเขาแข่งแย่งที่จะเข้ามาเพื่อที่จะได้คุยกับคุณประมาณนั้นไหมนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวเขาคนนั้นนะคะคนที่คุณมาถามถึงเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วเขาเนี่ยส่องคุณไหมนะคะขอดูคนคนนั้นของคุณหน่อยค่ะตัวเขาเป็นยังไงบ้างคะ ตัวเขาในตอนนี้ตัวคุณเป็นธาตุน้ำนะที่เห็นชัดๆเลยธาตุน้ำธาตุไฟนะคะ มีความอ่อนโยนในขณะเดียวกันตัวคุณเองก็ มีไฟรักที่มันดูชุกโชนอะโชกโชน <laughs> คือคุณเรียกกระแสปลุกกระแสได้นะเอาจริงถ้าไม่มีคนคนนี้ที่ติดอยู่ในชีวิตตัวคุณเองก็ละลาสบายเลยมีคนเข้าหาเยอะนะคะแม้กระทั่งเพื่อนสนิทของคุณยังแอบชอบคุณเลยอ่ะ มีความแบบเป็น friend zone นะคะพูดคุยกับคนอื่นแต่ว่าเหมือนคุณมีใครอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ Two of Cups เนี่ย มันก็เลยเหมือนกับว่าคนที่เข้าหาคุณเนี่ยอาจจะต้องใช้พลังงานเยอะหน่อยในการที่จะเข้าหาคุณ <laughs> เนาะเพราะว่าต้องแบบ พยายามเอาชนะใจคุณให้ได้ประมาณนั้นตัวเขาคนนี้นะคะมีความคิดมากคิดเยอะนะในช่วงนี้เขา ในวันนี้ตอนนี้แหละเขาวิตกกังวลไม่รู้เหมือนกันเรื่องอะไรเรื่องคุณก็ได้เรื่องชีวิตส่วนตัวเขาได้หรือเรื่องความคิดของตัวเองเขาจะค่อนข้างที่จะจัดการกับความคิดของตัวเองไม่ได้นะคะอยู่กับความวิตกกังวลใจในช่วงนี้ เป็นคนธาตุลมได้นะคะอาจจะเป็นคนที่คิดเยอะอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ย ในฝั่งของเขาเนี่ยเขารู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่จบลง คนคนนี้อาจจะไม่โสดเนาะ คุณก็เลยไม่สามารถที่จะเดินต่อไปกับคนนี้ได้ไหมนะคะ เหมือนเขาเป็นคนที่ไม่โสด เหมือนคนที่มีภาระ มีพันธะ มีความสัมพันธ์อยู่แล้ว หรือแต่งงานแล้วก็ได้เนาะ The Hierophant หรือเขากังวลใจกับงานแต่ง หรือ ตัวเขาที่จะต้องไป commitment น่ะ Death of Rebirth นะคะ จริงๆมันคือ Death กับ Rebirth นะ แต่เมื่อกี้แม่หมอกระต่ายอ่าน Death of Rebirth คือ เขาอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่เขาเป็นกังวลท้ายที่สุดก็เกิดขึ้นแล้ว กลัวว่ามันจะไม่กลับมา กลัวว่ามันจะจบไปแล้วไม่ตื่นขึ้นมาใหม่อ่ะ แต่คนคนนี้ดูเราไม่โสดนะคะ หรือเขาเป็นคนโสดที่ก็คาดหวังว่าจะมีความสัมพันธ์ที่ดี ตำแหน่งเดียวกันกับคุณแหละ ตัวคุณคาดหวังแค่คนรักที่ดี แต่คนคนนี้คาดหวังถึงความสัมพันธ์ที่มัน long term commitment อยู่กันยาวๆอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาทำไมต้องกังวลใจด้วยเนาะอ่ะคงเป็นสาเหตุที่เราต้องมาดูว่าเขาส่องเราไหม คุณรู้ดีเนาะเรื่องราวของคุณนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของคุณ คุณจะรู้ดีว่า มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ มาดูก่อนว่าเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะคะ จะได้รู้กันไปเลยว่าเขาส่องคุณไหมนะคะ เขารอเวลา ถามว่าเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง เขารู้สึกว่า กับคุณเนี่ยเขาเร่งรีบไม่ได้ เขาต้องใช้เวลาเยอะ แล้วก็ต้องรอโอกาส ต้องรอดูท่าทีด้วย รอดูจังหวะ ไม่ใช่ว่าจะเข้ามาแล้วคุยได้เลย ไม่ใช่ คุณมีขั้นมีตอนอะคุณต้องต่อคิว <laughs> เหมือนเขารู้ว่าคุณอะก็ popular ในหมู่โซเชียลนะคะ เหมือนถ้าเขาจะเข้ามาเห็นไหม เขาต้องรอต่อคิว <laughs> เหมือนเขารู้เลยว่าคุณอะมีคนเข้าหาเขา แต่เขาไม่รู้หรอกว่าในใจจริงๆของคุณอะคุณกำลังรอเขาอยู่ หรือคุณยังภักดีต่อเขาก็ได้นะคะ แต่ตัวเขาเองต่างหากล่ะที่ไม่ว่างนะ ถามว่าเขาส่องคุณไหมแน่นอนเขาส่องนะ เนี่ย Two of Wands ส่องจากที่ไกลๆ แล้วก็เห็นว่าคนไลค์คนชอบคุณเยอะไปหมดเลย ตัวเลือกทางเลือกเยอะมาก คุณอาจจะปฏิเสธหรือคุณอาจจะพูดอะไรที่ชัดเจนไปกับเขาแล้วมันเลยทำให้เขากังวลใจ คุณมี friend zone มี คุณ keep friend zone กับเขาแบบที่เป็น friend แบบไม่ใช่เพื่อนสนิทอะ เพื่อนเหมือนคนรู้จัก นะคะ มันเลยทำให้เขากลัวกับสิ่งที่คุณพูด คือกลัวว่าตัวคุณจะจบจริงๆ เพราะสาเหตุที่เขาไปแต่งงานแล้วหรือเปล่า มันเลยทำให้เขากลัว หาสิ่งที่เขามี commit อยู่ สิ่งที่เขาค้างเติ่งเอาไว้เนี่ย ทำให้เขากลัว เขาไม่มีสิ่งที่จะต่อรองกับคุณได้ เพราะตัวเขาเองก็ มีชนักติดหลังอยู่นะคะ แต่เขาก็ยังไม่ได้หยุดที่จะมองคุณนะ เขายังมองกลับมาที่คุณเสมอ แล้วก็รอดู แล้วเขาก็มองเห็นว่ามีคนเข้าหาคุณเยอะมากนะคะ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องอยู่ตรงนี้ คนนี้อาจจะไม่ชอบแข่งขัน หรือกลัวการแข่งขันก็ได้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณใช่ไหม เขาคิดว่าคุณเป็นคนสนิท เป็นคนในครอบครัว เป็นเพื่อนสนิทนะคะ แต่ตัวคุณเองเนี่ย ให้เป็นแค่เพื่อนที่ เหมือนเพื่อนทั่วไปอะ ไม่จำเป็นต้องมาคุยกันทุกวัน ไม่จำเป็นต้อง รับรู้อะไรเกี่ยวกับตัวคุณอะ คุณไม่ได้อยาก เขารู้สึกว่าตัวคุณพยายามถอยห่างออกไปเรื่อยๆนะคะ คุณมี distance กับเขา หรือว่าคุณพูดเอาไว้แล้วชัดเจนว่า ถ้าแต่งงานแล้วถ้าเลือกคนอื่นแล้วก็ไปอยู่กับคนอื่น อย่ามายุ่งกับเราเลย อยู่ห่างๆต่างคนต่างอยู่ซะจะดีกว่า ต่อให้คุณจะรักหรือมีใจแค่ไหนเนี่ย ตัวคุณเองก็คิดว่า เราก็หาคนให้ตัวเองได้อะเราก็หาคนดีๆให้กับตัวเองได้ แล้วก็จริงนะ มันก็มีคนเข้ามาหาคุณจริงๆนะคะ ประกบหน้าประกบหลังเนี่ย มีคนแข่งขันกันเพื่อคุณ แม้แต่คนคนนี้ก็ยังรู้สึกว่าต้องไปแข่งขันอะ คุณก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เนาะ <laughs> ก็จะต้องบอกว่าอย่างนั้นนะคะ ส่องคุณแน่นอนค่ะ แล้วความรู้สึกที่เขาส่องแล้วเขารู้สึกว่าคุณดูเหินห่าง คุณอยู่ไกลจากเขา แต่ตัวเขาเองก็มีพันธะมีครอบครัวที่จะต้องดูแล มีอนาคตที่เขาก็จะต้อง วางแผนเอาไว้ คุณมีผลต่อใจเขาแค่ไหนคะ คุณมีผลต่อใจคนคนนี้แค่ไหน มีผลนะ มีผลในเชิงความคิด ความรู้สึก ความกังวล หรือบางครั้งคุณก็ทำให้เขาลังเลใจที่จะก้าวต่อไป แล้วคุณก็ ดึงดูดเรื่องทางเพศกับเขามาก นะคะ คุณตรงสเปคอะคุณติ๊กถูกทุกข้อในเรื่องของ รูปร่างหน้าตา กิริยาท่าทาง การแต่งตัว แต่ก็แปลกเนาะที่เขาไม่เลือกคุณ มันอาจจะต้องมีคอนฟ lict อะไรบางอย่างนะก็แต่ว่าหรือมีความแตกต่างกันมากๆระหว่างคุณกับเขาอะ มันเลยทำให้เขาเลือกที่จะไปมีคนอื่น หรือเขามีคนอื่นอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ คุณมีผลนะ มีผลทำให้เขารู้สึกลังเลใจในบางครั้ง ในการที่เขาจะอยู่กับคนของเขาหรือว่าการที่เขาจะเลือกคุณอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสิ่งที่มัน pop up ขึ้นมา ที่เปิดมาคือยังไม่เห็นความรู้สึกที่มันมีเท่ากัน คือสิ่งที่คุณต้องการคุณอาจจะต้องการความรักนะคะ ต้องการคนรัก ที่มันอ่อนละมุน ที่มันเท่าเทียมกันอะ คุณให้เขาเขาให้คุณอะ เป็นความรักอะแต่คนคนนี้สิ่งที่ pop up ขึ้นมาคือ มีแต่ความกลัว มีแต่ ความต้องการ โอเค เขาคิดกับคุณในแง่ดี แต่ว่ามันไม่เชิงเป็นความรักหรือโรแมนติก เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกก็เลยคิดว่าคุณน่าจะรู้ดีว่า คุณรู้ว่าคนคนนี้รู้สึกไม่เหมือนกัน แต่เป็นความรู้สึกที่ก็ตัดกันไม่ขาด คุณเลยเลือกที่จะ อยู่ในจุดของคุณคือขอฉันจุดยืนของฉันคือ มันต้องรักกันอะแต่ถ้าไม่ได้รักกันก็ปล่อยให้ฉันอยู่ของฉันแบบนี้เถอะนะคะ เพราะว่าตัวเขา จะ ชอบคุณเป็นพิเศษในเรื่องของรูปร่างหน้าตานะคะ แต่เขาก็จริงใจนะ แต่ความจริงใจของเขา มันระดับ เล็กน้อยอ่ะ ความจริงใจมันระดับที่เขาให้คุณทั้งหมดไม่ได้ อาจจะด้วยเพราะว่าเขามีครอบครัวแล้วอย่างนี้ก็ได้นะคะ เขาไม่สามารถทุ่มเทให้กับคุณได้ทั้งหมด มันเลยทำให้เขาทำอะไรช้าไปหมดเลยเกี่ยวกับตัวคุณ ช้าจนคุณแบบ จนคุณต้องจำเป็นต้องไปอ่ะจำเป็นต้องตัดสินใจอ่ะ พอคุณไปตัดสินใจ เขาก็กลัวอีกนะคะ ว่าคุณจะไม่ชอบแล้ว คุณจะไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย คนคนนี้มีความขี้กลัวขี้กังวลเนาะ ความกลัวเป็นสาเหตุนะคะ คุณมีอิทธิพลกับใจ มีอิทธิพลกับ เหมือนเขามีปมในชีวิตอะ มีปมบางอย่าง แล้วคุณไปสะกิดปมนั้นอะ ซึ่งจริงๆปมเนี้ยเขาอาจจำเป็นที่จะต้องฮีลลิ่งก็ได้นะคะ แต่เขาพยายามยึดติดไว้แน่นเลย เหมือนประมาณว่า ถ้าเจอคนแบบนี้เขาจะไม่เอา กลัว เพราะความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณมันดูรุนแรง เขาอาจจะกลัวว่าคุณจะมาทำร้าย คุณจะมาทำให้เขาอกหัก คุณอาจจะทำให้เขาไม่รู้สึก ไม่มั่นคงในความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเลยอยากอยู่กับคนที่ทำให้เขารู้สึกมั่นคง รู้สึกปลอดภัยอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้แปลว่าคุณไปทำร้ายเขาเนาะ แต่ด้วยตัวเขาเองต่างหากที่เขาเหมือนมีแรงแบบดึงดูดกับคุณมาก จนทำให้เขากลัวว่าตัวเขาจะควบคุมตัวเองไม่ได้ เพราะคนคนนี้ชอบที่จะมี image แบบฉันมั่นใจ ฉันดูดี ฉันควบคุมได้อะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วเป็นคนที่ขี้กลัวมากๆนะคะ ภายนอกนี่ดู smart ดูเท่ ดูแมนมาก แต่ว่าภายในเนี่ย วิตกกังวลแล้วก็กลัวมาก กลัวที่จะสูญเสียความเป็นตัวตน สูญเสียความมั่นคง นะคะ เพราะว่าตัวคุณอาจจะมาสอนอะไร หรือว่าตัวคุณอาจจะเข้มแข็งนะคะ กว่าเขาก็ได้ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องใช้เวลาในการที่จะเรียนรู้คุณอะแต่ถ้าจะเข้ามาเลยอะเขาก็ไม่สามารถทำตามข้อตกลง หรือว่า เข้ามาแล้วหยิบยื่นความรักให้คุณได้เลยอะไรประมาณเนี้ย เพราะเขายังรู้สึกว่าตัวเขายังไม่มั่นคงขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเขาชอบคนที่เข้ามา please เขา คนที่ทำให้เขารู้สึกแบบมั่นคง รู้สึกว่าเขาเป็นคนเก่งคนดี คือต้อง boost ego เขาด้วย แต่คุณอาจจะไม่ใช่คนแบบนั้น คุณอาจจะเป็นคนที่ตรงไปตรงมาเนาะ เพราะไพ่ Nine of Wands เนี่ยคือคนที่มีประสบการณ์มาแล้วในชีวิต เป็นคนที่ไม่ใช่แค่แบบจะเอาใจคนแบบหลับหูหลับตา คือเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมาอย่างเหมือนเป็นคนเถนตรงอะ่ะ แต่โอเคมันอาจจะไม่ดีกับความสัมพันธ์แต่อย่างน้อยเหมือนคุณ พูดให้คนนี้ได้รู้สึก เขาเลยกลัวนะคะ เขากลัวความตรงไปตรงมาของคุณ แล้วคุณดูเป็นคนมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตอะ่ะ หรือคุณอาจจะผ่านประสบการณ์ในเรื่องของความรักมาเยอะก็ได้นะคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า คุณอ่านเกมขาดอะ แต่ในอีก ใจหนึ่งคุณก็ อ่อนใจให้กับคนนี้อ่ะ คุณให้เขาแบบ Two of Cups ไปแล้วนะคะ ในขณะที่เขาไม่ได้ให้ถ้วยไหนกับคุณกลับมาเลยอ่ะ เขาอาจจะพูดเย็นชากับคุณก็ได้ว่าเขาแบบ เขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณ ซึ่งมันก็จริงนะ เพราะว่าดูแล้วเขาไม่มีความรู้สึก เขากลัวที่จะมีความรู้สึกนะคะ เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เขาตกไปอยู่ในห้วงของความรักปุ๊บเนี่ย คนคนนี้จะอ่อนแอทันที แล้วก็เป็นคนขี้กลัวอยู่แล้ว เขาก็เลยกลัวที่จะตกหลุมรักคุณ ในขณะที่คุณไม่กลัวเลยนะคะ ไม่กลัวการตกหลุมรัก เพราะว่าคุณเป็นคนที่พร้อมแล้ว คุณมั่นใจว่าคุณจะรักใครคนใดคนหนึ่งอย่างจริงใจได้อะแล้วคุณก็คาดหวังว่าให้คนคนนั้นก็จะรักคุณอย่างจริงใจ แต่คนคนนี้ไม่ใช่ คนคนนี้ต้องการความมั่นคงเท่านั้นนะคะ ความมั่นคงในใจอาจจะเป็นเพราะแผลในใจในอดีตหรือช่วงเวลาที่เขาเป็นเด็กนะคะ เขาส่องคุณแล้วเขาคิดและรู้สึกยังไงบ้าง คิดมากนะคะ กังวล คุณอยู่ในหัวเขา 24/7 อะ 7 วัน 24 ชั่วโมง <laughs> ก็สนใจ นะคะ คุณอาจจะโชว์ ให้เขาได้เห็นว่าคุณประสบความสำเร็จอะไรบางอย่าง แล้วก็คุณดูเหมือนกับมีคนเข้ามาสนใจเยอะ เขาเห็นว่าคุณ ดูดึงดูด แล้วก็ดูน่าสนใจในเวทีโลก <laughs> ถ้าคุณไป dating ออนไลน์แบบ worldwide แล้วเขามองว่าคุณเป็นที่น่าสนใจสำหรับคนอื่นด้วยไม่ใช่แค่เขานะคะ มันทำให้เขาคิดตลอดเวลาเลยเรื่องคุณคิดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรแบบเนี้ย คิดเป็นตุเป็นตะคิดเยอะคิดมากอะคนคนนี้ แบบเป็นคนที่คิดได้เก่งจริงๆนะคะคิดอยู่นั่นแหละ คิดถึงนะคะ นอกจากคิดมากคิดเยอะแล้วยังคิดถึงอีกคิดไม่ตกนะคะ เป็นไพ่ The Moon น่ะ คิดมากคิดถึงนะคะ เขาคิดยังไงอีกคะ เวลาที่เขาส่องคุณแล้ว คิดถึงช่วงเวลาดีๆที่แบบสนุก ช่วงเวลาที่เคยใช้ด้วยกันแล้วมันสนุกมันตื่นเต้น คุณทำให้เขา14 ครั้งอ่ะ เป็นความรู้สึกแบบนั้น เป็นความรู้สึกที่เขาอยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งหรือว่า เป็นความสุขที่แบบมันไม่มีลิมิตอ่ะ คุณทำให้เขาสุขมากนะจริงๆอ่ะ เนี่ยมันเลยทำให้เขากลัว คือแบบยังไม่ทันได้รู้จักกันแบบดีพออะตัวเขาเองก็เคลิบเคลิ้มไปกับคุณในระดับ10ถ้วย แล้วไหนจะดึงดูดด้วย รูปร่างหน้าตาอีก คนคนนี้กลัวมากกว่านะคะ กลัวความสัมพันธ์ที่จะมีกับคุณ กลัวว่าจะแพ้ทางคุณ กลัวว่าตัวเองจะไม่มั่นคง กลัวว่าตัวเองจะตกหลุมรักแล้วเสียศูนย์ แล้วถ้ายิ่งคุณกับเขามีข้อจำกัดอะไรบางอย่าง เช่นว่า ญาติพี่น้องหรือสังคมของเขาไม่ชอบคุณเนี่ย เขาจะตกหลุมรักคุณไม่ได้เลย เพราะไม่งั้นเขาจะถอนตัวไม่ขึ้น พอเขาถอนตัวไม่ขึ้นปุ๊บเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าตัวเองเหมือนแบบ กลายเป็นเหยื่อ แล้วคนอื่นก็จะประณามกลด่าเขาอะไรแบบเนี้ย เขาก็เลยอย่างที่บอกเขาเป็นคนมีปม เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่สนับสนุนให้เขาอยู่บน พื้นฐานของความมั่นคงได้อะ ไม่ว่าจะครอบครัวสังคมหรืออะไรก็ช่างอะคือคนนี้เรียกร้องหาอะไรแบบนั้นนะคะ แต่ว่าคนเหล่านั้นก็ spoil เขาไปในทางที่แบบไม่ได้ช่วยให้เขา healing หรือว่าทำให้เขาแบบ กล้าเผชิญหน้ากับความจริงอะ แต่แค่ช่วยให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ต้องกังวลกับสิ่งที่คนอื่นมองเข้ามาแค่นั้นเอง แต่ตัวคุณอะเป็นความสุขให้กับเขาได้จริงๆอะ Ten of Cups อะตอนแรกเรามองว่าเขาไม่มีถ้วยแห่งความรู้สึกให้กับคุณเลยเนาะ นั่นเป็นเพราะว่าเขากดทับเอาไว้ ด้วยใบหน้าที่แบบอย่างที่บอกเลยคือ เขาดูเท่ดู smart ดูเป็นคนไม่มีหัวใจ ดูเป็นคนเจ้าชู้อะไรเงี้ย แต่ภายในจิตใจแล้วคืออ่อนแออ่อนไหวมากนะคะ เป็นคนขี้ขลาด เป็นคนขี้กลัว แล้วยิ่งเจอ connection ที่มัน strong แบบเนี้ยกับคุณอะ เนี่ยมีทั้งไฟมีทั้งถ้วย คุณพาเขาไปในทุก element คุณเหมือนพาเขาขึ้น roller coaster ที่เขาเป็นคนขี้กลัว แล้วคุณก็นั่งจับมือเขาแล้วแบบไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาไม่เคยกล้าขึ้นไปอะไรจุดนั้นเลย แล้วคุณก็พาเขาขึ้นไปแล้วก็ลงมาคือแบบมันทั้งน่ากลัวแล้วก็ทั้งสนุก แล้วก็มีคุณอยู่ด้วยอ่ะมันดีมาก แต่ว่า พอลงมาแล้วอ่ะ เขากลัวว่าคุณจะแยกจากไป แล้วตัวเขาเองจะอยู่บน roller coaster คนเดียว เขาจัดการกับอารมณ์ไม่ได้นะคะ นั่นแหละคือสิ่งที่เขากลัว เขากลัวว่าคุณจะหนีไปหรือว่าคุณจะมีคนอื่น เพราะด้วยความที่คุณถ้าเป็นคนหน้าตาดีนะ อย่างที่บอกอ่ะ เขาก็ไม่ได้คิดแค่ว่าเขาคนเดียวที่จะเข้าหาคุณ คุณต้องมีคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย เขากลัวว่าคนอื่นจะมาแย่งคุณไป แล้วก็คุณจากเขาไป เพราะเขารู้ตัวดีว่าเขาเป็นคนขี้กลัว ฮ่า รู้สึกแทนคนคนนี้ได้นะว่าเขากลัวในความสัมพันธ์นะคะ กลัวที่จะตกหลุมรัก กลัวที่จะเป็นเหยื่อของความรักอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้เขา อาจจะเลือกในสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกมั่นคงอะค่ะ ถ้าคนที่เขาอยู่ด้วยนะ เป็นคนธาตุน้ำแล้วนะ คนคนนี้โอเคเลย เพราะว่าคนคนนั้น จะใจเย็นกับเขา แล้วก็แบบ จะอยู่ตรงนั้นเพื่อเขาอะ แต่ถ้าคุณเป็นคน แต่ดูเหมือนคุณเป็นคนที่มีทั้งธาตุน้ำแล้วก็ธาตุไฟอะเนี่ยเห็นไหม คุณมีทั้งความสนุกสนานแล้วก็ความอ่อนโยน มันก็ได้ใจเขาแหละ แต่คุณไม่มีธาตุดินในตัว คุณอาจจะเป็นคนแปรปรวนง่าย เปลี่ยนแปลงง่ายนะคะ ด้วย emotional ด้วยถ้วยอะ ถ้วยคือความรู้สึก ธาตุไฟก็รวดเร็วเหลือเกิน แอคเร็วนะคะ ตัดสินใจเร็ว นั่นคือสิ่งที่เขากลัว คุณอาจจะต้องเพิ่มธาตุดินในตัว นั่นคือความมั่นคง ความช้า คนคนนี้ชอบความช้า มั่นคง steady นะคะ ไม่ต้องสงสัยว่าถ้าเขาเข้าเข้าออกออกในชีวิตคุณทำไมเขาถึงเข้าเข้าออกในชีวิต เพราะว่าเขากำลัง มองดูคุณอยู่ กำลัง ค่อยๆพิจารณาคุณไป แล้วคุณอาจจะเถียงว่าเออแล้วไปมีคนอื่นทำไม เพราะเขาอยู่คนเดียวไม่ได้ คนคนนี้มีบอกอย่างที่บอกคือมีปมด้อย มีปมในใจ เพราะฉะนั้น เขาต้องการความมั่นคง ให้เขามั่นใจในทุกก้าวเดินของเขา ถ้าคุณจะเป็นคนของเขาอ่ะ คุณต้องเข้าใจเขา แต่ถ้าคุณบอกว่าเออคุณอยู่ไม่ได้หรอกกับคนที่ ไม่มีความมั่นคงแบบนี้ เพราะคุณเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะคะ เป็นคนที่มีประสบการณ์ คุณโตมากแล้ว คุณโตกว่าเขาเยอะ คุณกล้าเสี่ยงกล้าทำ แต่เขาไม่กล้านะ ดูเหมือนเขาตัดสินใจได้ แต่ว่าภายในแล้วคือขี้กลัว ขี้กลัวมากๆ ขับมอเตอร์ไซค์ยังกลัวเลย จะเอาอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ย เขากลัวคุณ พลังงานคุณพาเขาขึ้น roller coaster เยอะเกินไป นะคะ มันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ มันควบคุมยาก คนคนนี้อาจจะเป็นคน เพราะเป็นคนที่คิดมากอยู่แล้ว เขาเลยต้องการคนที่จะ ground เขา ให้เขาอยู่ติดพื้น เขาอาจจะเป็นธาตุลมก็ได้นะ เป็นคนที่คิดมาก ธาตุลมนี่คิดเยอะอยู่แล้ว จินตนาการหลากหลายนะคะ เปลี่ยนใจง่ายด้วย โลเลด้วย เรายิ่งคุณแบบมีพลังงานที่ทำให้เขาขึ้นขึ้นลงลง on on off off เขากลัวนะคะ คนคนนี้กลัว เขาต้องการคนธาตุดินเข้ามาอยู่ในชีวิตด้วยนะคะ คุณอาจจะต้องเป็นธาตุดินอะ เป็นคนที่เสริมธาตุดิน เสริมธาตุดินยังไง ไม่ใช่เสริมไปกินธาตุดิน <laughs> ไม่ใช่ คืออาจจะต้องเป็นคนใจเย็นกับคนคนนี้ ถ้าคุณใจเย็นได้ คนคนนี้จะค่อยๆดูคุณไปเรื่อยๆ เพราะจริงๆแล้วเป้าหมายของเขาคือคุณนั่นแหละ แต่เขาแค่ไม่กล้าตัดสินใจนะคะ ไม่กล้าแหกกฎ ไม่กล้า break through ในสิ่งที่เขาไม่เคยทำมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ย เขากลัวนะคะ อ่ะ เขาส่องคุณแล้วเขาคิดที่จะทำอะไรไหม เขาส่องคุณแล้วเขาคิดที่จะทำอะไรไหมคะ อยากคุยอยู่นะ จริงๆเขาอยากทักคุณนะคะ หรือเขาเคยทักคุณมาแล้วหรือเปล่า หรือทักแล้วก็โดนบล็อก ทักแล้วโดนด่า เขาก็กังวลอีก เพราะตัวคุณก็อย่างที่บอกเลย คุณชัดเจน คุณแจ๋วอะแต่คนคนนี้ขี้กลัว กลัวคุณนะคะ แต่จริงๆมันก็ช่วยให้เขาได้รู้จักตัวเองมากขึ้นนะ เห็นเลเวลของตัวเองที่จะต้องแบบพัฒนา stronger อะตัวคุณอะเหมือนกับไป challenge เขา ให้เขาแบบ ออกมาจากจุดที่เขาแบบเคยอยู่อะ มันจะได้แบบ พัฒนาขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งอะ ตัวเขาอยากเสี่ยงที่จะ โทรมาหรือว่าส่งข้อความหาคุณมากๆ แต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าจะทำแบบนั้นได้หรือเปล่า แต่ว่าในใจลุกเป็นไฟแล้วนะคะเนี่ย คนคนนี้มี passion มีปรารถนากับคุณ ถามว่ารักไหมไม่ต้องพูดเลย10ถ้วยน่ะ มันเป็นความรู้สึกที่มันบอกไม่ได้ มันอาจจะไม่ได้ดูโรแมนติก เพราะความหวาดกลัวต่างๆ หรือว่าอะไรต่างๆอ่ะ มันเข้ามาเยอะเกินไป จนทำให้คนคนนี้ไม่มีเวลาที่จะมานั่งคิดหรือคิดเพ้อฝันถึงคุณอ่ะ แต่ปรารถนาคุณมาก อยากได้ทั้งหมดที่เป็นคุณนั่นแหละ ไม่ได้แค่2ถ้วยเหมือนที่คุณอยากได้ คุณอาจจะอยากได้แค่ความสัมพันธ์ธรรมดา แต่ด้วยความเป็นคุณนะคะ มันธรรมดาไม่ได้ <laughs> คนคนนี้ธรรมดากับคุณไม่ได้ คือคนคนนี้ถ้า ตั้งเป้าของเขานะ ถ้าได้ต้องได้ทั้งหมด แต่ถ้าจะ on on off off แบบที่เป็นอยู่อ่ะ คือเขากลัวนะคะ เขาต้องมั่นใจว่าคุณอะอยู่กับเขาจริงๆ คนคนนี้ถึง จะตัดสินใจ คนนี้ถึงจะตัดสินใจนะคะ เพราะว่า Ace of Wands เนี่ย ปรารถนาคุณมาก เพราะฉะนั้นไอ้ commitment ที่เขามีอยู่ไม่ต้องกังวลเลย มันเป็นเพียงสิ่งที่ ground ให้เขาได้อยู่ติดพื้น เป็นเหมือนฐานทัพ ที่เขารู้ว่า เขาจะมีบังเกอร์นะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่เป็นแบบจากคุณสวนเข้ามาคืออย่างน้อยเขาก็ซบลงไปที่บังเกอร์ตรงนี้ได้ การแต่งงานของเขาหรือการที่เขาอยู่ในความสัมพันธ์ในตอนนี้เนี่ยเป็นเพียงบังเกอร์เท่านั้นนะคะ แต่บอกเลยว่าถ้าคนคนนี้ยังอยู่ในชีวิตของคุณเข้าๆออกๆนะ แล้วคุณไม่เข้าใจอ่ะ คนคนนี้คือยังปรารถนาคุณอยู่นะคะ ปรารถนาในทุกสิ่งที่คุณมีนั่นแหละ อ่ะ คราวนี้มาดู ความรู้สึกของเขานะคะ ที่ส่องคุณไปแล้วเนี่ย เวลาที่เขาส่องคุณแล้วเขาคิดและรู้สึกยังไงคะ เขาอยากบอกอะไร ส่องคุณแล้วเขาอยากบอกอะไร mistake นะคะ I wish I could take my word I could right my wrong เขารู้ว่าเขาทำผิด ผิดที่ไปเลือกคนอื่น ผิดที่ไม่ได้เลือกคุณ ผิดที่ไม่กล้าตัดสินใจ เขารู้ว่าเขาผิดนะคะ แล้วก็อยากจะแก้ อยากจะกาข้อสอบใหม่ นอกจากผิดแล้วยังเสียโอกาสกับคุณอีก ไม่มีโอกาสแล้วนะคะ เขากลัวเหลือเกินว่าโอกาสนี้จะจบไปตายไปจริงๆ อย่างที่บอกเลย Death of Rebirth อะ ทั้งที่จริงๆไพ่ใบนี้คือ Death and Rebirth ใช่ไหม แต่เมื่อกี้ไม่รู้ยังไงอ่านว่า Death of Rebirth ซึ่งมันอาจจะมีความจริงนะคะ เขากลัวว่าการจบลงครั้งนี้เนี่ย มันจะไม่กลับมาอีกแล้วอะแล้วก็เนี่ยแหละ เขาไม่มีโอกาสแล้วอะ miss opportunity I did not act when I should have เขาไม่ทำอะไรในเวลาที่เขายังมีคุณอยู่ เวลาที่คุณยังอยู่ตรงนั้นนะเออ soul contract นะคะ เห็นไหมบอกแล้วว่าความสัมพันธ์ของคุณมันไม่ใช่ไม่ธรรมดา เออ มันมีเรื่องของจิตวิญญาณในการที่ยังผูกกันไว้แน่นนะคะ เขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมตัวเขาถึงได้มีความรู้สึกที่มันหนักแน่นกับคุณขนาดนี้ ยังต้องการคุณขนาดนี้ แม้ว่าเขาจะไปเลือกคนอื่น มีใจให้คนอื่น แต่ก็ยังรู้สึกถึงคุณได้ ยังไม่ได้อยากจะไปไหนจากคุณนะsoul contract นะคะ ความสัมพันธ์นี้เนี่ยไม่ได้เป็นแค่เรื่องของความอยากอะไรแค่นั้น แต่ว่ามันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณที่มันผูกกันไว้นะคะ ต้องการการให้อภัยค่ะ ตัวเขาเองเขาส่องคุณแล้วเขาอยากให้คุณให้อภัยเนาะ ไม่อยากรอชาติหน้า อยากให้มันเกิดขึ้นชาตินี้นะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เขารู้สึกแล้วก็อยากจะบอกคุณทั้งหมดนะคะ หลังจากที่เขาส่องคุณแล้วนะ ในวันนี้นะ ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย